สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการจับประเด็นข่าวร้อนสุดสัปดาห์ประจำค่ำคืนวันเสาร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ 2558 วันนี้ติดตามข่าวสารกับผมพลวัฒน์ผู้พิพัฒน์ครับเราเริ่มต้นกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอลนะครับชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 43 ที่จังหวัดนครราชสีมานัดสุดท้ายนะครับวันนี้ทีมชาติไทยก็ลงสนามพบกับเกาหลีใต้ชุดอายุ 23 ปีเกมนี้ไทยเราต้องชนะเกาหลีใต้ 2 ประตูขึ้นไปสถานเดียวนะครับจึงสามารถที่จะเข้าไปลุ้นแชมป์ได้นะครับซึ่งผลการแข่งขันก็จบลงด้วยสกอร์0-0ครับแม้ว่าทีมชาติไทยของเราพยายามที่จะเปิดเกมบุกเข้าไปอย่างหนักนะครับตลอดช่วงเวลาครึ่งหลังแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรเกาหลีใต้ได้ทำให้เกาหลีใต้คว้าแชมป์ไปครองด้วยสถิติชนะ 2 เสมอ 1 ส่วนไทยเรานะครับชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ 1 ในการแข่งขันครั้งนี้ครับคุณผู้ชมครับไปต่อกันที่ประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นที่ประเทศจีนนะครับวันนี้ได้เกิดเหตุแผ่นดินไหว2ระลอกติดต่อกันในมณฑลเสฉวนของจีนนะครับส่งผลให้บ้านเรือนหลายหลังคานะครับได้รับผลกระทบนะครับแต่ว่าเบื้องต้นนี้ไม่มีรายงานของผู้เสียชีวิตครับ เกิดเหตุแผ่นดินไหว2ระลอกครับขนาด 4.5 และ 3.3 ริกเตอร์ภายในเวลาไล่เลี่ยกันในชางหนิงเคาน์ตี้มณฑลเสฉวนของจีนเมื่อช่วงเช้าวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นแรงสั่นสะเทือนทำให้บ้านเรือนกว่า 3,000 หลังพังเสียหายและกระแสไฟฟ้าดับเป็นเวลาหลายชั่วโมงส่งผลกระทบต่อประชาชนกว่า 1,000 ครัวเรือนโดย 51 ครัวเรือนต้องอพยพออกจากพื้นที่เนื่องจากบ้านของพวกเขาเสียหายอย่างหนักอย่างไรก็ดีไม่มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวครับด้านรัฐบาลท้องถิ่นตอนนี้ได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปยังพื้นที่เพื่อติดป้ายประกาศเตือนภัยจากบ้านเรือนที่พังถล่มพร้อมกับมีการสำรวจความเสียหายในพื้นที่แล้วครับ มาติดตามประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นในประเทศไทยบ้านเรากันบ้างนะครับวันนี้ศาลทหารกรุงเทพได้อนุมัติออกหมายจับเลขที่ก 16/58 นายนิรันดร์เยาวภาผู้ดูแลเว็บไซต์ AIS นะครับเว็บไซต์ขออภัยครับ ASTV ผู้จัดการนะครับในข้อหาหมิ่นสถาบันตามกฎหมายอาญามาตรา 112 ที่ได้มีการเผยแพร่เอกสารแถลงการปลอมที่มีผู้ไม่หวังดีนำมาเผยแพร่ในโลกโซเชียลมีเดียครับ ทั้งนี้นะครับนายนิรันดร์ยังมีความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ตามที่พนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีที่ได้ยื่นคำร้องแก่ศาลทหารเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นายนิรันดร์เยาวภาได้เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนสน.ชนะสงครามเพื่อลงบันทึกประจำวันกรณีที่ได้มีการเผยแพร่แถลงการสำนักพระราชวังปลอมฉบับที่ 13 เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2558 เป็นเอกสารแถลงการที่มีผู้ไม่หวังดีนำมาเผยแพร่ในโลกโซเชียลมีเดียภายหลังเมื่อทราบนะครับว่าเป็นเอกสารที่มีข้อมูลไม่เป็นความจริงทางผู้ดูแลเว็บไซต์ ASTV นะครับก็ได้มีการลบข้อมูลดังกล่าวแล้วก็ขณะนี้นะครับผู้บริหารในสื่อเครือ ASTV ผู้จัดการก็ได้มีคำสั่งปลดนายนิรันดร์ออกจากตำแหน่งผู้ดูแลเว็บไซต์พร้อมกับหักเงินเดือน 50% ในฐานะผู้ที่รับผิดชอบต่อความผิดพลาดด้วยนะครับสำหรับความคืบหน้าคดีระเบิดหน้าห้างสยามพารากอนพลตำรวจโทศิวรารังสิพรามนกุลผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่ามีผู้แจ้งเบาะแสผู้ต้องสงสัยที่เดินลักษณะขากระเพกเข้ามาหลายรายคาดว่านะครับในสัปดาห์หน้าน่าจะออกหมายจับที่ระบุชื่อของคนร้ายแล้วก็รายละเอียดที่ชัดเจนได้พร้อมกันนี้ก็ได้มีการแจกจ่ายภาพคนร้ายจากกล้องวงจรปิดโดยขอให้ประชาชนช่วยแจ้งเบาะแสพร้อมตั้งรางวัลนำจับ
ลายลักษณ์อักษรเมื่อไหร่ก็ จะชี้แจงให้ทราบได้
100,000 บาทสำหรับผู้ที่แจ้งเบาะแสคนร้ายครับทางด้านของพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่าการสืบสวนมีความคืบหน้าไปมากแล้วก็อาจจะมีข่าวดีภายในสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ด้วยนะครับ ไปต่อกันที่จังหวัดตรังนะครับสำหรับการให้ความช่วยเหลือสุนัขจรจัดนะครับกลุ่มคนรักสัตว์จังหวัดตรังพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิกุศลสถานตรังได้เข้าไปให้ความช่วยเหลือลูกสุนัขจรจัดที่ถูกทารุณกรรมอย่างหนักด้วยการฝังทั้งเป็นในท่อระบายน้ำครับ เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิกุศลสถานตรังได้รับแจ้งนะครับจากกลุ่ม Help Dog and Cat ตรังว่ามีคนฝังสุนัขทั้งเป็นไว้ในท่อและมีศพสุนัขโดนวางยาตายที่บริเวณห้องแถวหลังปาล์มคอร์ดอพาร์ตเมนต์ถนนท่ากลางซอย 6 ตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรังจึงรีบเข้าไปตรวจสอบพบสภาพของสุนัข2ตัวซึ่งได้รับความช่วยเหลือจากนางสาวกนกพัก สูจิวัฒนารัตน์นะครับซึ่งอยู่ในกลุ่มของคนรักสัตว์จังหวัดตรังก่อนที่จะนำไปให้สัตวแพทย์ตรวจรักษาเบื้องต้นเพราะจากสภาพสุนัขตัวสีขาวได้รับบาดเจ็บบริเวณขาจากการโดนตีเมื่อช่วยสุนัขทั้ง2ตัวได้แล้วก็ได้กลิ่นครับเป็นกลิ่นเหม็นบริเวณใกล้กับพื้นที่ดังกล่าวตรวจสอบในพื้นที่ก็ต้องตะลึงเพราะพบกับซากศพสุนัขอีก1ตัวสำหรับผู้ก่อเหตุคาดว่าน่าจะเป็นผู้สูงอายุรายหนึ่งซึ่งก่อนหน้านี้ชาวบ้านในพื้นที่ระบุว่าได้วางยาสุนัขจรจัดไปแล้ว10ตัวก่อนที่จะทุบตีแต่สุนัขจรจัดทั้ง2ตัวที่เหลือนะครับหวาดกลัวจึงหนีเข้าไปอยู่ในท่อระบายน้ำดังกล่าวคนใจโหดคนนี้เขาก็ใช้ดินมากลบปิดท่อทั้งหัวและท้ายคาดหวังให้สุนัขทั้ง2ตัวตายทั้งเป็นจนมีพลเมืองดีเข้ามาพบเห็นเข้าสำหรับสุนัขตัวสีขาวได้รับบาดเจ็บเนื่องจากโดนตีอย่างแรงที่บริเวณขาหลังด้านซ้ายทำให้ขาพิการไปตลอดชีวิตครับแต่ว่าส่วนสุนัขตัวสีดำไม่บาดเจ็บจากบริเวณภายนอกแต่ตอนนี้มีอาการป่วยเล็กน้อยนะครับเมื่อมีอาการดีขึ้นแล้วก็จะนำสุนัขทั้ง2ตัวเข้าบำบัดที่สถานพักพิงสุนัขจรจัดของเทศบาลนครตรังต่อไปครับ คุณผู้ชมครับหลังจากที่มีการเลื่อนเวลาเปิดปิดด่านที่จะขึ้นไปอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เป็นวันที่2นะครับในช่วงเสาร์อาทิตย์นี้นะครับผลปรากฏว่าก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีครับจากนักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้ที่สัญจรไปมาบนเส้นทางดังกล่าวครับ จากการเปลี่ยนเวลาใหม่นะครับเป็นการผ่านเข้าออกทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่จากเวลา 21 นาฬิกามาเป็นเวลา 18 นาฬิกาทำให้การเปิดด่านในช่วงเช้าเวลา 6 นาฬิกาที่บริเวณด่านเนินหอมฝั่งจังหวัดปราจีนบุรีตอนนี้นะครับก็เป็นเส้นทางที่เขาเนี่ยต้องการที่จะให้คนแล้วก็ช้างเนี่ยนะครับอยู่ร่วมกันได้ก็เป็นเส้นทางหากินของช้างป่าแล้วก็สัตว์ป่าชนิดอื่นๆหลังจากที่ผ่านมาได้เกิดเหตุช้างทุบทำลายรถยนต์พังเสียหายนั้นมาวันนี้บรรยากาศทั่วไปเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับไม่มียานพาหนะวิ่งขึ้นลงอุทยานเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาในเวลาที่ถูกกำหนดไว้ใหม่นะครับจากการสอบถามความเห็นของนักท่องเที่ยวที่นิยมใช้เส้นทางขึ้นลงด่านเนินหอมต่างเห็นด้วยกับมาตรการเปิดปิดด่านเร็วขึ้นเพื่อที่จะให้สัตว์ป่านั้นได้ออกมาหากินตามเส้นทางเดิมรวมทั้งเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวด้วยนะครับทางด้านของนายคันชิตศรีนพวรรณหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กล่าวว่าหลังจากมีมาตรการนี้ออกมาประชาชนรวมทั้งนักท่องเที่ยวให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีไม่มีการต่อต้านจึงขอขอบคุณทุกภาคส่วนทั้งนักท่องเที่ยวประชาชนที่ใช้เส้นทางดังกล่าวตลอดจนสื่อมวลชนที่ได้ช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบถึงสาเหตุของการปิดด่านเพื่อการบริหารจัดการสัตว์ป่าตามหลักวิชาการซึ่งทำให้นักท่องเที่ยวได้รับประโยชน์จากสัตว์รวมทั้งการเข้าชมแล้วก็สัมผัสกับธรรมชาติได้อย่างเต็มที่ขณะเดียวกันได้รับรายงานจากชุดปฏิบัติงานที่เฝ้าดูพฤติกรรมสัตว์ป่าของเจ้าหน้าที่อุทยานนะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นหมีเม่นกระทิงกวางและสัตว์ป่าอื่นๆออกมาหากินกันเพิ่มเป็นจำนวนมากขึ้นนะครับอย่างต่อเนื่องเลยครับก็ย้ำกันอีกทีนึงนะครับด่านที่จะขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับก็เปิดตั้งแต่ 6 นาฬิกานะครับคือตอนเช้าแล้วก็จะปิดด่านตอน 6 โมงเย็นนั่นเองครับเราพักกันก่อนครู่เดียวนะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อกับจับประเด็นข่าวร้อนสุดสัปดาห์ครับ โฆษกคณะรักษาความสงบแห่งชาติได้เปิดเผยนะครับว่าการเชิญตัวกลุ่มการเมืองและก็นักวิชาการมาพูดคุยเพื่อปรับเปลี่ยนมุมมองทัศนคตินั้นไม่ได้มีการกักขังผู้ใดไว้ตามที่สหรัฐอเมริกาเข้าใจครับ พันเอกวินไทยสุวารีโฆษกคณะรักษาความสงบแห่งชาติกล่าวถึงกรณีสำนักข่าวของสหรัฐเรียกร้องให้ไทยยุติการเรียกตัวและคุมขังกลุ่มการเมืองนักวิชาการรวมถึงผู้วิจารณ์ทางออนไลน์ว่าที่ผ่านมาคณะรักษาความสงบแห่งชาติได้พยายามชี้แจงสร้างความเข้าใจและพูดคุยปรับทัศนคติต่อผู้ที่มีความเคลื่อนไหวสุ่มเสี่ยงจะนำไปสู่ความขัดแย้งและสร้างความสับสนให้กับสังคมไม่ได้ใช้วิธีการคุมขังหรือกักขังตามที่บางส่วนกล่าวอ้างแต่อย่างใดโดยการเชิญหรือว่าการขอเข้าพบปะกันในครั้งนี้นะครับก็เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในมุมมองภายใต้สถานการณ์ของประเทศที่ยังคงอ่อนไหวอยู่ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงที่รับผิดชอบในพื้นที่นั้นๆเป็นผู้เข้าไปพบปะปฏิบัติอย่างให้เกียรติต่อผู้ที่ถูกเชิญมาหลังจากการพูดคุยก็มีความสบายใจของทั้งสองฝ่ายและได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีส่วนบุคคลที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยว่ากระทำผิดในคดีอาญาจะถูกปฏิบัติตามขั้นตอนของกฎหมายดังนั้นขอยืนยันว่าการดำเนินการในทุกเรื่องเจ้าหน้าที่พิจารณาตามมูลเหตุเจตนาและยึดโยงกับข้อกฎหมายสำหรับกรณีของนายเกรียงไกรลีกิจวัฒนะได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่แล้วก็ปล่อยตัวไปเรียบร้อยแล้วนะครับเหมือนกรณีของท่านอื่นๆที่ผ่านมาครับ มาติดตามประเด็นร้อนที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างไทยและสหรัฐอเมริกานะครับเมื่อปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับนายแดเนียล รัสเซลผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐได้เดินทางมาเยือนประเทศไทยแล้วก็ได้ร่วมหลากหลายกิจกรรมนะครับแต่กิจกรรมที่เป็นประเด็นขึ้นมาก็คือการที่เขาไปบรรยายพิเศษครับที่สถาบันศึกษาความมั่นคงและนานาชาติที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับได้มีการวิพากษ์วิจารณ์การเมืองของไทยเนี่ยนะครับในลักษณะที่หลายฝ่ายมองว่าไม่เหมาะสมเรื่องนี้เองนะครับกลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาครับล่าสุดรองศาสตราจารย์ประภัสเทพชาตรีผู้อำนวยการศูนย์อาเซียนศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นั้นก็ออกมาชี้แจงนะครับแล้วก็วิเคราะห์ว่าการกระทำของนายแดเนียลในครั้งนี้มีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างไทยและสหรัฐอเมริกาอย่างแน่นอนและชี้ว่าเป็นการแทรกแซงกิจการภายในของไทยและถือได้ว่าเป็นการเยือนไทยที่ล้มเหลวด้านความสัมพันธ์และเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในยุคที่ขั้วมหาอำนาจโลกนั้นมีหลายขั้วไม่เพียงแต่สหรัฐอเมริกาเท่านั้นครับ
แต่ที่ผมรู้สึกว่าอเมริกาน่าจะออฟไซด์เกินไปเนี่ยก็คือเรื่องของการพาดพิงเรื่องของกระบวนการถอดถอน นะครับ แล้วก็สรุปเอาเลยว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของการกลั่นแกล้งทางการเมือง ถ้าอเมริกามาครั้งนี้เนี่ยเพื่อต้องการที่จะ ฟื้นฟูความสัมพันธ์กับประเทศไทยเนี่ยผมคิดว่าก็ล้มเหลว นะเพราะมันกลับทำให้ความสัมพันธ์ไทยสหรัฐนั้นเนี่ยมันแย่ลง มันก็อาจจะมีผลกระทบข้างเคียงด้วยไปกับความสัมพันธ์ สหรัฐกับอาเซียนด้วย นะครับเพราะอย่าลืมว่า ประเทศสมาชิกอาเซียนเราเนี่ยหลายประเทศก็อยู่สถานะไม่ได้ต่างจากไทย นะครับไม่ว่าจะเป็นพม่า หรืออย่างเวียดนาม หรืออย่างลาว หรืออย่างบรูไน นะครับ นะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าประเทศอาเซียนเขาคงจะจับตาดูนะฮะแล้วว่า อเมริกา ดูเหมือนกับว่าจะเข้ามาแทรกแซง มีลักษณะของการเข้ามาแทรกแซง นะครับ เพราะฉะนั้นก็คง
ค่ำคืนนี้ผมลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพของลูกลิงอูรังอูตังวัย1 เดือนนะครับที่เกิดในสวนสัตว์เบอร์ลินของเยอรมนีแล้วก็ได้รับการเลี้ยงดูจากมนุษย์เพราะว่าแม่ของมันทอดทิ้งไปขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ำคืนนี้สวัสดีครับ